สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วัน <coughs> พฤหัสที่ 18 พฤษภานะครับผมเด่นลาวรวมเด่นนะครับ 68 ครับมากับ 7210 6 มา 68 ครับ 67 62 61 นะครับ 60 8 มา 87 ครับ 82 81 80 หลักร้อยห้านะครับ <coughs> 568 ครับ 567 562 561 560 587 นะครับ 582 581 580 เน้นไปที่นะครับ 68 67 87 568 ครับ 567 แล้วก็ 587 สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ วันพฤหัสที่ 18 พฤษภาขอให้โชคดีครับ